เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ D-Max 2.2 ยังไม่ช่วย แต่ Revo ยังขึ้นที่ 1 หาก Travo มาจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆ ตลาดรถกระบะในประเทศไทยยังคงเป็นกลุ่มรถที่มีการแข่งขันสูงที่สุด เนื่องจากไม่ใช่เพียงแค่รถสำหรับใช้งานบรรทุก หรือธุรกิจแต่ยังกลายเป็นพาหนะหลักของครอบครัวไทยจำนวนมาก เดือนกรกฎาคม 2568 มียอดขายรวมทั้งสิ้น 11,024 คัน แม้ตัวเลขรวมจะไม่หวือหวาเท่าไตรมาสแรก แต่ก็สะท้อนภาพการแข่งขันที่เข้มข้นระหว่างสองค่ายใหญ่ โตโยต้าและอีซูซุที่ยังคงแย่งชิงอันดับหนึ่งกันอย่างสูสี นอกจากนี้ยังเห็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากค่ายรองอย่าง Ford Mitsubishi รวมถึงค่ายจีนที่เริ่มเข้ามาทำตลาด เช่น Ridara Deepal GWM แม้ยอดขายยังไม่สูง แต่ถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่มรถกระบะพลังงานทางเลือก เมื่อเจาะลึกลงมาในแต่ละอันดับจะเห็นชัดเจนว่ารถบางรุ่นยังรักษาฐานลูกค้าได้มั่นคง ขณะที่บางรุ่นกลับเผชิญความท้าทายจากคู่แข่ง และการเปลี่ยนแปลงของตลาด วิเคราะห์ยอดขายกระบะเดือนกรกฎาคม 2568 รวม 11,024 คัน อันดับ 1 Toyota Hilux Revo 5,024 คัน 45.6% Toyota ครองอันดับ 1 ต่อเนื่อง เพราะเป็นช่วงก่อนการเปลี่ยนโฉมใหม่ Hilux Generation ใหม่ใกล้เปิดตัว 2026 ทำให้บริษัทเร่งโปรโมชั่นเพื่อระบายสต็อก รุ่น GR Sport และรุ่น C Edition ยังขายดี ในกลุ่มใช้เชิง High End และฟลีตรถ เนื่องจากศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศและความทนทานเป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้ยอดยังเติบโตเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเดือนก่อน อันดับ 2 Isuzu D-Max 3,611 คัน 33.8%ยอดขายยังสูงแต่ตกลงจากเดือนก่อนเนื่องจาก D-Max โฉม Minor Change เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ กระแสความสดใหม่เริ่มซาลง และลูกค้าหลายรายชะลอการซื้อ เพื่อรอดูโปรโมชั่นไตรมาส 4 อีกทั้ง Revo มีการกดราคาทำให้ D-Max ถูกกดดันด้านการแข่งขัน อันดับ 3 Ford Ranger 975 คัน 8.8% Ford ยังรักษาตลาดได้จากกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบช่วยขับขี่ ADAS และรุ่นแรงอย่าง Raptor แต่เดือนนี้ยอดลดลงเล็กน้อย เพราะราคาเฉลี่ยสูงกว่าคู่แข่ง อันดับ 4 Toyota Hilux Champ 643 คัน 5.8%รถกระบะราคาประหยัดสำหรับผู้ประกอบการและ SME ยอดเดือนนี้เริ่มฟื้น เพราะโตโยต้าเพิ่มจำนวนรถส่งมอบหลังจากเปิดตัวไม่นาน แต่ยังไม่มากนักเมื่อเทียบกับ Revo เนื่องจากลูกค้าบางส่วนยังมองว่าตัวถังและสมรรถนะด้อยกว่า D-Max Spark และ Revo ตัวเตี้ย อันดับ 5 Mitsubishi Triton 558 คัน 5.1%ยอดลดลงต่อเนื่องแม้เป็นโมเดลใหม่ แต่การกระจายสินค้ายังไม่ทั่วถึง และภาพลักษณ์ด้านราคาขายต่อยังเป็นจุดอ่อน เมื่อเทียบกับ Toyota Isuzu จุดแข็งคือดีไซน์ใหม่และช่วงล่างดี แต่ยังไม่สามารถดึงลูกค้ากลุ่มใหญ่ได้มาก อันดับ 6 นิสสันนาวาร่า 131 คัน 1.3%ยอดขายยังคงต่ำมากและใกล้เคียงกับเดือนก่อน สาเหตุจากการไม่มีการปรับโฉมใหญ่และเครือข่ายศูนย์บริการน้อยกว่า Toyota Isuzu อีกทั้งภาพลักษณ์ในตลาดไทยถูกกลบโดยไทรทันและเรนเจอร์ทำให้ยอดขายยังไม่ฟื้น อันดับ 7 Riddara RD6 54 คัน 0.5%รถกระบะไฟฟ้าเจ้าใหม่จากจีน เดือนนี้เริ่มเห็นยอดจริง แต่ยังเป็นตัวเล็กๆ เพราะยังเป็นการนำเข้าจำนวนจำกัด และผู้บริโภคยังลังเลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานชาร์จไฟ และราคาขายต่อ อันดับ 8 MG Extender 19 คัน 0.2%ยอดยังต่ำมากแม้มีโปรโมชั่นแรงแต่ปัญหาความเชื่อมั่นด้านศูนย์บริการและแบรนด์ยังคงอยู่ จึงทำให้ลูกค้าไทยไม่เลือกเทียบกับ Toyota Isuzu อันดับ 9 Mazda BT50 6 คัน 0.1%ยอดขายแทบหายไป เหตุผลคือ Mazda Thailand ไม่ทำตลาดจริงจัง และไม่มีการโปรโมท แม้เป็นพื้นฐานร่วมกับ Isuzu แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกไปที่ D-Max โดยตรงมากกว่า อันดับ 10 Deepal Hunter K50 3 คัน 0.05%รถใหม่จากจีนที่เพิ่งเปิดตัวในไทย เดือนนี้เพิ่งเริ่มส่งมอบจริง ตัวเลขยังน้อยเพราะเป็นล็อตแรกอีกทั้งยังไม่เป็นที่รู้จักในตลาด ต้องใช้เวลาในการสร้างแบรนด์และความมั่นใจเรื่องอะไหล่และบริการ อันดับ 11 GWM Poer Saha 0 คัน 0%ยอดขายเป็นศูนย์เพราะยังไม่เริ่มวางจำหน่ายจริง หรืออาจมีการเลื่อนการเปิดตัว รุ่นนี้แม้เปิดตัวโชว์ไปแล้ว แต่ยังไม่พร้อมสำหรับการส่งมอบ สรุปภาพรวม Toyota ยังเป็นผู้นำตลาดชัดเจนจากการทำตลาด 2 รุ่น ก็คือ Revo บวกแชมป์และโปรโมชั่นระบายสต็อก Isuzu เริ่มถูกกดดันหนักหลังจากกระแส Minor Change ซาลง Ford และ Mitsubishi เจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะได้ แต่ยังไม่สามารถขยายฐานให้กว้างได้มาก ค่ายจีนและญี่ปุ่นรอง อย่างนิสสัน Mazda MG มียอดน้อยเพราะปัญหาความเชื่อมั่นและกลยุทธ์การตลาดนะฮะ สำหรับเพื่อนๆแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ